สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่โลตัส ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัด ชลบุรีที่อำเภอบ้านบึงนะคะ ก็วันนี้จะเป็นการลองไม้กันสั่น วันที่2ครั้งที่2ดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่คือการ test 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 โอ้ น้ำท่วมพี่น้อง ฝนตกแห้งโพด นี่เราจะไปเข้าจุดคัดกรอง พอดีว่าจะไปซื้อของบางอย่างที่โลตัส โลตัสนี่แหละค่ะ พอดีว่าไปดูเพจ หนึ่งเขา ไอ้นี่
ลงทะเบียนให้ด้วยค่ะ
17 31ลงทะเบียนเสร็จแล้ว พอดีว่าจะไปดูไอ้เนี่ยมันก็แกว่งแกว่งอยู่เนาะ มันก็แกว่งดีจังเลยวะ มันก็แกว่งไปตาม พอดีว่าไปดูในเพจนึงอ่ะเขา กระโดดเชือกกันหน้าออกกำลังกาย เราก็เลยเกิดความมีกิเลส อยากจะออกกำลังกายบ้าง โดยการกระโดดเชือก อันไม้กันสั่นเนี่ยไม่รู้มันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ร้านค้าก็เปิดทุกร้านแล้วเด้อตอนนี้เด้อ แต่ก่อนจะมีร้านขายรองเท้าอยู่ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้มีร้านนี้มาแทน ดู ไม้กันสั่นหรือกันไม้ กันมือฉันไปก็ไม่รู้เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่า จะไปดูเชือก เจอแล้ว มุมนู้นอยู่มุมนู้นอะ จะไปดูเชือกก่อน เอาที่มันไม่แพง เท่าไหร่ เพราะว่า เอ้า เชือกหาย เชือกอ๋อ เฮ้ยอ๋อ เหลืออันละ180 บาท150 บาท จะว่าจะเอาลองเนี่ย180 บาทเนี่ยไปลองดู อันนี้ก็กลัวมันจะแบบ ก็จะเอานี้ไปลองดู ไปลองกระโดดดู180 บาท นี่จ้ะ เอาไปลองกระโดด วันนี้ไม่ได้เตรียมตะกร้ามาซื้ออะไรนะ แต่ว่าจะมาเดินดูอันนี้อย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะกระโดดได้หรือเปล่าเนาะ เราก็อายุ50แล้ว ก็จะพาเดินดู ทั่วไปก็แล้วกันเนาะ เป็นการเทส ใครมีวิธีใช้ที่ โอเคกว่านี้ก็บอกฉันได้เด้อ รู้สึกว่าตัวเองจะแบบ ใช้ไม่ค่อยเป็นอ่ะ แอร์ อย่างก็บ่ฮู้ เด็กนักเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วเนาะมันก็จะมีของแนวนี้มาเยอะหน่อย ชุดนักเรียน ชุดนักเรียนก็จะเต็มเลยนะคะ อยากได้กระทะใหม่อยู่เด้ อยากได้กระทะใหม่ ซาบีน่ารุ่นนี้น่ารักจุงเบย น่ารักอะ นี่ก็เลยน่าจะใส่ดีนะเนี่ย 587 บาท เขาใช้กันยังไงวะที่มันแบบ ไม่เบี่ยงซ้ายไม่เบี่ยงขวาไอ้ไม้กันสั่นเนี่ยเฮ้อะ ไปเดินดูผลไม้ ไปเดินดูแนวกินดีกว่า
พี่วันนี้พี่ไอ้นอนบ้าน
139 บาท 2 ขวด 2 ขวด 139 บาท เอาอันนี้อันเดียวจริงๆ โซนผลไม้ ชอบขืนใช่ปะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเด้อได้แล้ว สิ่งที่ดันต้องการ